สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรีดารัตนาอายุหกสิบแปดปี ตอนแรกผมฉี่ออกมาเป็นเลือด แล้วก็ผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คก็ ไปทำการ ตรวจตัดชิ้นเนื้อ ก็ คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ระยะสุดท้าย ตอนนั้นได้ค่า พี เอส เอ หนึ่งพันสามร้อย ก็ตกใจมากมาก ทางครอบครัวก็ เครียดผอม ร้องนอนไม่หลับแล้วเพราะคุณหมอแต่แผนปัจจุบันบอกว่าอยู่ได้แค่สี่เดือนระยะสุดท้ายเพราะว่าผมก็เข้าใจว่าค่า พี เอส เอ มันถึง หนึ่งพันสามร้อย คุณหมอบอกว่าไม่มีไม่ค่อยมีถึงขนาดนี้รักษาไม่หายลดฮอร์โมนที่สะดือสองเข็มวางแผนทานยาคาโซเด็กไป ตลอดสามเดือนก็มัน ผอมทานอะไรก็ไม่ค่อยได้ครับ เออเบื่ออาหาร หลังจากผมทานยาผมก็น้ำหนักเหลือหกสิบสี่กิโล หลังจากนั้น ผมก็มาที่คลินิกคุณหมอจินตนา เพื่อเริ่มใช้กัญชา เป็น แรกๆไปที่โรงพยาบาลให้ก็ทานยากัญชาของคุณหมอควบคู่กันมาตลอดโดยไม่ไม่ได้ขาดเลยในเป็นระยะเวลาที่ผมเกิดโรคนี้รู้ว่าสองปีแล้วครับจนจากวันนั้นมาถึงวันนี้ค่า พี เอส เอ ของผมได้ลดลงมาเรื่อยๆณปัจจุบันเหลือ ศูนย์จุดแปดห้าสาม ต่อมลูกหมากโต หกร้อย มิลลิลิตร ตอนนี้ก็คุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดเหลือนิดเดียวแล้วครับ ไม่ไม่มีคีโมฉายแสงครับ ผมทานยากัญชา ของคุณหมอก็น้ำหนักเพิ่มเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วก็ลดลงมาตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสองครับดีขึ้นทุกอย่างเลยครับทุกส่วนเลยสภาพจิตใจกำลังอะไร แล้วก็ผมหยุดไปพวก ของประเภทเป็นกรดเช่นว่าน้ำส้มสายชูอะไรพวกนี้ซอสมะเขือเทศผมไม่ทานผงชูรส ก็เปลี่ยนมาเป็นทานแต่เนื้อปลาอย่างเดียวแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากแต่ว่าไอ ความรู้สึกทางด้านฮอร์โมนมันลดน้อยลงนะครับก็ยาแผนปัจจุบัน คุณหมอทางโรงพยาบาลรามาบอกว่าเป็นการลดฮอร์โมนครับผมคิดว่า ทานควบคู่กับใบกัญชาทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านอารมณ์ไปได้เยอะครับใช้ชีวิตได้ปกติครับก็ขับรถอะไรได้เป็นปกติครับ ผมดกครับ
ผมดก
ครับผมดกครับ หัวล้านเมื่อก่อนหัวล้านข้างหน้าข้างหลังและผมก็ดกขึ้นผมไม่ร่วงนะผมดำ ผมอยากแนะนำคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งไม่ว่ามะเร็งชนิดใดๆผมคิดว่า เดี๋ยวนี้ทางสมุนไพรไทยเรามีการพัฒนาไปเยอะโดยเฉพาะกัญชาที่คุณหมอจินตนาทำให้ผมมีความสุข และ มีความเชื่อมั่นว่ารักษาหายแน่นอน